กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน ดีได้เพราะครูตี วงเล็บจริงเหรอ เรียนจบได้เพราะครูตีใช่รึเปล่า บอกเบาๆ กูจบได้เพราะสอบผ่าน ขยันบ้าง ขี้เกียจบ้าง เรื่องวันวาน กูไม่ด้านให้เครดิตความรุนแรง สมัยเด็กมักเจอครูอารมณ์ร้อน ด่าทุกตอน เหยียดทุกบท จนระแวง เคยเห็นเพื่อนโดนนั่งด่าน้ำตาแดง จนเคลือบแคลงจะด่าเด็กไปทำไม ความรู้ครูนั้นมากมีก็ไม่เถียง เด็กแค่เพียงหาความรู้เข้าตัวไหม เด็กไม่รู้ ตีด่าเด็กแสนเหนื่อยใจ เด็กไม่ใช่จะจำเก่งกันทุกคน เด็กไม่เก่งไม่ได้แปลว่าเขาโง่ เขาอาจโตเก่งด้านอื่นไม่สับสน เคยโดนตีโตมาอวด แปลกเกินคน ภูมิใจบนความรุนแรงประหลาดใจ